สวัสดีนักลงทุนครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการเทรดทองต้องรู้ประจำวันที่ 2 เดือนกันยายน ในวันนี้เรายังอยู่กับอาจารย์พี่หมีเช่นเคยนะครับ ผู้ที่จะมาแชร์มุมมองข่าวสารและเทคนิค สวัสดีอาจารย์พี่หมีครับ
สวัสดีครับคุณครูเปาครับ มุมมองข่าวสารนะครับที่กระทบกับราคาทองในวันนี้นะครับหลักๆเลยก็คงไม่ได้มีตัวเลขอะไรใหญ่ๆนะครับในด้านของตัวเลขเศรษฐกิจเองก็จะมีแค่ตัวเลข unemployment claim นะครับหรือ jobless claim เป็นตัวเลข ขอสวัสดิการคนว่างงานนะครับที่คาดการณ์ว่าออกมาดีขึ้นเล็กน้อยเท่านั้นเองนะ ตัวเลขนี้อาจจะไม่ได้มีบทบาทอะไรมากแล้วนะครับแต่ยังไงก็ ถ้าเกิดตัวเลขมันออกมาดีเวอร์หรือแย่เวอร์ก็อาจจะมีผลได้ชั่วขณะได้นะครับแต่ถ้าเกิดออกมาดีขึ้นเล็กน้อยตามตลาดคาดการณ์นะก็คงไม่ได้มีผลอะไรนะครับผมส่วนในรายละเอียดอื่นๆน่าจะไม่มีนะครับในส่วนของประเด็นข่าวนะครับ จากที่เมื่อวานเองก็มี การเปิดเผยในส่วนของตัวเลข ADP Non-Farm ไปนะครับซึ่งเป็นตัวเลขที่ค่อนข้างพลิกล็อกนะครับคาดการณ์ว่าดีขึ้นแต่ออกมาก็คือกลายเป็นแทงกักก็คือแย่กว่าคาดการณ์แต่ดีกว่ายอดเดิมเล็กน้อยนะครับก็เลยส่งผลทำให้ตลาดในส่วนของสินค้าราคาทองเนี่ยมีการสวิงนะครับ ปรับตัวขึ้นไปก่อนแล้วสุดท้ายโดนเทขายลงมาตามตัวเลขที่ออกมาแทงกักนะครับก็คือโดยรวมแล้วผมคิดว่าตลาดน่าจะไปเฝ้ารอในติดตามของประเด็นข่าวพรุ่งนี้มากกว่าคือตัวเลขจ้างงานหลักนะครับในวันนี้ผมมองว่าราคาน่าจะอิงในส่วนของเทคนิคแล้วเทรดเป็นกรอบ sideway แคบๆไปก่อนนะครับ ยังไงเดี๋ยวเราไปคุยกัน มุมมองทางด้านทางเทคนิคนะครับราคาทองหลังจากที่เมื่อวานมีการสวิงกันเล็กน้อยนะจะเห็นได้ว่าต่อให้มีข่าวใหญ่แต่ถึงตัวเลขมันจะออกมาเป็นแทงกักนะครับตัวเลขออกมาปุ๊บก็จะทำให้ราคาเนี่ยวิ่งไปไม่ได้กรอบแคบแคบเองนะครับไม่ได้ถึงขนาดเลือกข้างหรือทะลุแนวต้านแนวรับสำคัญในด่านแรกได้เลยนะยังไงผมก็ยังคงให้แนวต้านนะครับวันนี้จะมีแนวต้านย่อยนะอยู่ที่ 1,816 นะครับแนวต้านหลักก็จะเป็น 1,820 1,829 นะครับ กลยุทธ์ก็คือในส่วนของฝั่ง sell นะเรารอราคาขึ้นมาแถวโซนแนวต้านย่อยเริ่มสามารถเข้าออเดอร์แรกโดยนำร่องก่อนด้วย volume ที่เล็กก่อนได้เลยนะครับ 1,816 สามารถดัก sell ได้เลยนะครับแต่ถ้าเกิดขึ้นต่อก็แถว 1,820 เป็นจุดเฉลี่ยเพิ่มนะครับเราจะสามารถสู้ได้จนถึง 1,833 คือเป็นระยะ stop loss นะครับเราจะ stop loss แถวนี้ ส่วนฝั่ง buy นะครับแนวรับจะอยู่ที่ 1,810 ถึง 1,808 นะ 1,810 ถึง 1808 นะตรงนี้นะครับเราเป็นโซนที่เราเข้าดัก buy ได้เลยนะกรอบ sideway ตรงนี้นะครับหากราคายังลงต่อนะผมให้ 1,800 ถ้วนกับ 1,795 เป็นแนวรับถัดไปนะครับ ในกรณีฝั่ง buy นะครับเราจะ stop loss ต่ำกว่า 1,793 ลงมานะครับผมอันนี้คือจะเป็น ระยะ stop loss ของฝั่ง buy นะครับ เน้นเทรดทำกำไรระยะสั้นนะวันนี้ผมมองว่าทั้งฝั่ง buy ฝั่ง sell สามารถเทรดได้ทั้ง 2 รูปแบบเลย อยู่ที่ว่าราคาไปทางโซนไหนก่อนนะ แนะนำให้เทรดทำกำไรสั้นๆ gap ของทองประมาณ 2-3 เหรียญให้โดดออกเลยนะครับ อาจจะทำรอบได้ค่อนข้างเยอะนิดนึงนะสำหรับวันนี้นะครับผมยังไงก็มี stop loss ทุกครั้งด้วยนะครับ ลดความเสี่ยงนะครับ เกิดกรณีราคาเลือกข้างผมให้จุดสำคัญไว้แล้วนะครับ